สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะมาให้ชม Among Us ตอน อ่า Bad Timing เวอร์ชันสามนะครับ ของคุณวาด เชิญรับชมกันได้เลยครับ คลิป fail fail อะครับ
I'm watching you, Wazowski. Always watching.
นี่ ก็ยังเห็นเลย ไม่รอด ไม่รอด
Oh shit, here we go again.
เปิดมาก็แพ้แต่ต้นเกมเลย อืมเป็น impostor อีกแล้ว หัวสีส้ม สีม่วง สีม่วงบาดเห็น รีบ ไม่ได้ เป็นแล้ว impostor แต่ว่าจะมีเมื่อกี้เลือดใครกระฉุด สีน้ำตาล
Uh, I can explain.
สีน้ำตาล ไม่รอด
โอเค
ชื่ออะไรชื่อกูดิ้นโอเค เออเออเออเฮ้ย เฮ้ย เด็กชัก เด็กชัก สีส้ม อ๋อ ไม่ใช่ สีน้ำเงิน report สีน้ำเงินกันครับ
I tried.
ก็เห็นแล้วว่า มันเห็นหัวแวบๆอะ อะ อะคนไหนอ่ะ สีส้มอีกแล้วมั้ง อ๋อไม่ สีขาวเหรอ ถูกตัวเหรอ
What the fuck are you doing, man?
ทำไมมันฆ่ามึงไง อุ้ย เอ้า โอโนเน่ โอน
You serious?
โอ้ โอ้
I don't think you have any idea
ไป ไป report กัน
how fast I really am. How fast.
เอาสีเขียวออก อ่ะ
Come on, come on, come on!
ไม่ทำ
I hate waiting.
สีเขียวรออยู่หน้าประตูหรือเปล่า ว่าแล้ว
Don't do it. No, that's not good.
หนี เอ๊ะดูว่า โอ้ย สีเขียวยังไม่กดเว้ย เดี๋ยวเชื่อ สีเขียวอุตส่าห์มาดักรอหน้าประตูได้แล้วนะ
Bye, have a great time.
เดี๋ยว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  รู้สึกเหมือนใจเห็นเลือดสาดเลย
Any last words?
สีฟ้า
Salam alaikum.
มีคำพูดสุดท้ายไหม ไม่มีจ้า
Alaikum assalam.
บายบาย แม่ชอบจริงๆสีแบบโอ้ย เออระวังโดนดักฆ่า ไม่ไม่รอด นึกว่าจะมีหักมุมไม่มีนะครับ สีชมพูแหม่ล่อหัวอยู่นิดๆโอ้ จัดการสีเหลืองกัน <laughs> ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ยคา เอลล่าเหรอ มี Clip ประกอบด้วยนะ ดาวน์โหลดอยู่แล้วก็ตายเชื่อสิ โอ้ไม่
What are you doing, step bro?
So he's an idiot.
อ๋อ แย่ สีม่วงเอามันออก
Are you pondering what I'm pondering?
เอาละ double double impostor ไปไหนไปด้วยกัน ฆ่ามึงก่อน double kill เลย double kill ออกมาเออเฮ้ยช่างหัวมัน ทำไม่รู้ไม่ชี้ยังไงมันก็ไม่เห็นหรอกว่าสีอะไร
But why?
<laughs> สีชมพูโดนใส่เอก
My God! Okay, it's happening!
เออ อืมสามคนฆ่าลำบากเลย แต่ก็ยังอาศัยโอ้รอด
Man in the universe.
respect
A great success.
Nope, nope.
ฮะ อ๋อ
Interesting.
interesting
What is going on?
อ่าสีเขียวแน่ๆเลย สีเขียวโดนเลยแน่ๆเชื่อไหม ตึ๊บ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 อื้อ ทางนี้กูเป็น impostor จริงๆแล้วนะโว้ยมาเพื่อล้างแค้นตาที่แล้วบังอาจ นี่แหละโดดโชว์โดดโชว์ โดดโชว์ ก็ แล้วยังไง จะปล่อยเขาหนีฟรีเหรอหรือว่าแค่คิวเดียวก็นะ เอ้า มาสิ เกมใช่ไหม easy อ่า อ่าฮะ อ่าฮะสีม่วง โอ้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  เฮ้ย ใครอยู่ในท่อวะ <laughs> สวัสดไม่รอด อุ้ย มึงก็ไม่รอดเหมือนกันหวาด <laughs> โอ้ จะมีใครโผล่มาไหม สิบสองวิต่อมา ก็ฆ่าสีน้ำเงินต่อ เอาเลย เอาเลย
Yo, holy shit, he dead!
สีเขียว สีเขียว เฟรมเลย ใส่โคเพื่อนเลยว่าสีเขียวเป็นฆาตกร
I'm so happy I have you as my best friend.
ตัว easy ให้มัน easy จริงๆเออ <laughs> เขาคงไม่เห็นเราก็เสียอะไร ทำนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ ว่าเขารู้เหรอ บายบาย <laughs> อ่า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 
I was born motherfucking ready.
พร้อมหรือ ยัง กูเกิดมาพร้อมอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย double kill ถัดไปเจอใครหรือเปล่า อ้าว skip กันหมด
Nice.
Nice.
Stop right there, criminal scum!
Bye, have a great time.
ฮะ
Oh boy.
เมื่อกี้ผมดูไม่ทันมันเกิดอะไรขึ้น
Now we play the waiting game.
It's like taking candy from a baby. Not cool.
โอ้ ฆ่ามัน ฆ่ามัน
Nice.
Nice ยังเหลือก็น่า double kill ปิดประตูห้องด้วยดิ ปิดประตูห้องด้วย
What?
อ่ะสมน้ำหน้า ปิดตัวจ้ะ จะโทรใครเหรอ น้องกล้องเหรอ กล้องไม่มีนะโอ้สีเขียว จัดการเชือดมันหวาดเกมมิ่ง
Victory is mine!
แบบนั้นแหละ อ่า จบ จบแล้วใช่ไหม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม